เห็นใบกับไอ้ใบ เราชื่อผมเป็นเซ็นแต่ละเก๋งไงเขามา
รถมันไปไม่ทันอ่ะไปหน้ามันเลย11ตรงวรรคแรกกับวรรคที่สามวรรคย่อหน้าที่สี่อ่ะ รถมันมาไม่
ที่ก็จับมา ปึ๊บที่พบว่า มัน ยื่นแดดอะแดปเตอร์มาให้ใช่อันนี้ไอ้นายกฎตรงนี้เขารับคำพูดเนี่ย รับว่าไอ้ ป้ายวงกลมไอ้เล่มหลักฐานการเสียภาษี
ไม่งั้นไม่เจอพวกมึงทั้งหลาย
แต่ว่าประเด็น
ไม่งั้น ไม่เจอพวกมึงทั้งหลายหรอกไม่ผิด
นี้นะครับเป็นการแถลงข่าว
เอาให้มันได้ใกล้ที่สุดแล้วกัน
ของศูนย์ ปราบปรามโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์ตลนะครับ เราทราบว่าปัญหาหนึ่งที่ทำให้เกิดการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับเกิดจาก กรณีรถสวมซาก รถสวมซากก็คือ เมื่อบริษัท ออกไปโดยการประมูลให้กับ อู่ซ่อมรถนะครับ การประมูลขายซากรถเนี่ย ขายออกไปพร้อมกับ ทะเบียนรถ จึงเป็นช่องโอกาสให้แก๊งโจรกรรมรถยนต์นะครับ นำทะเบียนรถที่ ประมูลพร้อมซากรถ ไปสวมซาก รถมาจากบริษัทประกันภัย แล้วเอามาสวมกับรถซึ่งไปขโมยมา จากการสืบสวนจะสังเกตได้ว่าจากการสวมซากเนี่ย ทำให้ เกิดกระบวนการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์ จากการสวมซากเนี่ยจะทำให้เกิดกระบวนการ โจรกรรมรถยนต์นะครับ ให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ตำรวจในการตรวจสอบข้อมูล รถซึ่ง ย้ายเข้าไปในต่างจังหวัด และเป็นรถซึ่งเกิดจากการโจรกรรมมาสวมซาก นะครับ ยกตัวอย่างเช่นที่ขนส่งจังหวัดสกลนครและขนส่งจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ปี 57 ปีเดียว มีรถสวมซากแล้วโอนไปจดทะเบียนใหม่ที่จังหวัดปราจีนบุรีถึง300กว่าคันนะครับ300กว่าคันนี่ยังไม่นับ จังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นผมยืนยันได้ว่าการโจรกรรมรถยนต์และนำไปสวมซากกับทะเบียนรถยนต์ซึ่งเกิดอุบัติเหตุจนได้รับความเสียหาย ไม่สามารถซ่อมแซมได้ ผมได้ใช้เวลาในการสืบสวนหาข่าว กระบวนการนี้มาเป็นเวลาหลายปีตั้งแต่ผมได้รับ หน้าที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับตรงนี้ถือว่ายืนเพราะว่าถ้าเราไปมัวไล่จับ เราไม่มีทางทำให้กระบวนการโจรกรรมรถเนี่ยหมดไป แต่เราต้อง ตัดวงจรนะครับตัดวงจรผมจะเรียกประชุมสมาคม ประกันภัย สมาคมผู้ที่ ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านการเงิน ที่ปล่อยสินเชื่อให้กับรถยนต์นะครับตลอดจนเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงพาณิชย์ หรือกรมการขนส่งทางบก เราจะ ร่วมกันพิจารณาว่าจะทำอย่างไรถึงจะตัดวงจรอุบาทนี้ให้ได้นะครับจากในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่า500 กว่าคันที่ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องทำหนังสือแจ้งให้ผู้ครอบครองนะครับผู้ครอบครองรถ ที่เกิดจากการสวมซากทราบว่ารถของท่านนั้นที่ท่านซื้อมา ด้วยความบริสุทธิ์ใจไปซื้อมาจากเต็นท์รถนั้นเกิดจาก กระบวนการสวมซากรถ โดยเอารถที่ ไม่ได้ใช้การหรือไม่สามารถใช้การได้มาสวมซากกับรถมาสวมกับรถขโมยนะครับสวมกับรถขโมยตรงนี้ผม ไม่ใช่เพียงแต่โจรกรรมรถนำรถซึ่งอ้างว่ารับจำนำแล้วหลุดแต่มาทำเอกสารปลอมขึ้น วันนี้เราแถลงข่าวในเบื้องต้นเรานำรถมาประมาณ10 กว่าคันนะครับแต่เรียนสื่อว่า เรา มีบัญชีรถสวมซากอยู่ในมืออีก500 กว่าคันนะครับโทรมาที่เบอร์ 1192 ผมมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามให้ประชาชนที่เราทราบว่า เป็นกระบวนการและรถที่เกิดจากกระบวนการเหล่านี้นะครับ ไปเอารถซึ่งอ้างว่าเป็นรถที่ รับจำนำไว้แล้วหลุดแล้วมาสร้างเอกสารปลอมประกอบรถเพื่อขายเนี่ยนะครับ ผม บางครั้งเนี่ยครับ น้องๆที่ อายุยังน้อยๆเนี่ยยังไม่รู้ว่ากฎหมายเนี่ยมันรุนแรงขนาดไหน โรคสารทางราชการ น้องรู้ไหมว่า มันผิดกฎหมายอย่างแรงทราบไหมครับ เขาไม่รู้นะครับว่าอนาคตนะครับก็ คิด ง่ายๆทำง่ายๆเห็นมีเครื่องปรินเตอร์มีอะไรอย่างนี้ก็ทำ อย่างนะครับ ต้องไหนรถคันไหน ก็ถือว่าเราค้นพบวิธีที่จะตัดวงจร รถสวมซากแล้วตอนนี้ นะครับ ดีใจด้วยนะครับอยากจะพูดอะไรกับสื่อนะครับพูดเลย
ตำรวจที่ดีเข้มแข็งขนาดนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกฝ่ายด้วยนะคะ